สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ พยัญชนะไทย 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เดี๋ยวเรามาทบทวนสระอิกันนะคะ กออิกิ ขออิขิ งออิงิ คออิคิ จออิจิ ฉออิฉิ ชออิชิ ซออิซิ ดออิดิ นออินิ ตออิติ ถออิทิ ทออิทิ นออินิ บออิบิ ปออิปิ ผออิผิ ฝออิฟิ พออิพิ ฟออิฟิ พออิพิ มออิมิ ยออิยิ รออิริ วออิวิ ลออิลิ สออิสิ ออิอิ หออิหิ ต่อไปนะคะเป็นสระอู ขอไข่สระอู อ่านว่า ขออูขู คอควายสระอู อ่านว่า คออูคู จอจาน สระอู อ่านว่า จออูจู ฉอชิง สระอู อ่านว่า ฉออูฉู งองูสระอู งออูงู ชอช้าง สระอู ชออูชู ซอโซ่สระอู ซออูซู นอเนน สระอู นออูนู ดอเด็ก สระอู ดออูดู ตอเต่า สระอู ตออูตู ถอถุง สระอู ถออูถู ทอทหาร สระอู ทออูทู นอหนู สระอู นออูนู บอใบไม้ สระอู บออูบู ปอปา สระอู ปออูปู พอพาน สระอู พออูภู ฟอฟัน สระอู ฟออูฟู มอม้า สระอู มออูมู ยอยักษ์ สระอู ยออูยู รอเรือ สระอู รออูรู ลอลิง สระอู ลออูลู วอแหวน สระอู วออูวู สอเสือ สระอู สออูสู หอหีบ สระอู หออูหู ออ่าง สระอู ออูอู หอนกฮูก สระอู หออูฮู อีกหนึ่งรอบนะคะ ขออูขู คออูคู จออูจู ฉออูฉู งออูงู ชออูชู ซออูซู นออูนู ดออูดู ตออูตู ถออูถู ทออูทู นออูนู บออูบู ปออูปู พออูพู ฟออูฟู มออูมู ยออูยู รออูรู ลออูลู วออูวู สออูสู หออูหู ออูอู ฮออูฮู เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย เด็กๆอย่าลืมทบทวนสิ่งที่คุณครูสอนไปในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ